สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกอรนักบุญ อาจารย์ประจำสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนครค่ะ ได้รับการสนับสนุนโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนรองของโคขุนโพนยางคำ ภายใต้โครงการผลิตโคขุนคุณภาพแบบยั่งยืนเพื่อสร้างรายได้อย่างมั่นคงในกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์จากเนื้อโคขุน เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์จากเนื้อโคขุน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางสหกรณ์สามารถประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีหรือวัสดุอุปกรณ์เดิมที่มีอยู่แล้ว เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากชิ้นส่วนรองซึ่งได้แก่เนื้อยอ เนื้อทุบ และแคบวัวค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกที่เราพัฒนาขึ้นจากชิ้นส่วนรองของโคขุนโพนยางคำนะคะ ก็เป็นเนื้อพับนอกนะคะ ก็จะเป็นส่วนของเนื้อยอ เนื้อยอเราจะมีอยู่สามสูตร ก็คือจะเป็นเนื้อล้วน เนื้อผสมไก่ แล้วก็จะเป็นเนื้อหนัง เป็นหนังของวัวนะคะ ในส่วนของเนื้อทุบที่เราพัฒนาขึ้นนะคะ เราพัฒนาได้สามสูตรนะคะ ก็จะเป็นเนื้อทุบสูตรดั้งเดิม เนื้อทุบสูตรบาร์บีคิว เนื้อทุบสูตรหม่าล่านะคะ เราก็จะทำจากเนื้อชิ้นส่วนรอง ซึ่งเป็นเนื้อพับนอก ทำการตัดแต่งไขมันออกนะคะ ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อแดง เสร็จแล้วเราไปทำการสไลด์ความหนาสี่มิลลิเมตร แล้วก็มาคลุกเคล้ากับส่วนผสมต่างๆ ตามสูตรของเรา เราก็จะนำไปหมักไว้ในอุณหภูมิ สี่ องศา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปอบที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศา เป็นเวลา หก ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นำไปอบสุกที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาประมาณ สิบ นาทีค่ะ จากนั้นก็นำเนื้อมาทุบค่ะ เราก็จะได้เป็นรสชาติดั้งเดิมค่ะ ในส่วนของรสชาติบาร์บีคิว เราก็จะมีการทาซอสบาร์บีคิว ในส่วนของรสชาติหม่าล่า เราก็จะมีการทาซอสหม่าล่าค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่สามที่เราได้รับการพัฒนาขึ้นนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แคบวัวนะคะแคบวัวก็คือเรานำตัวหนังนะคะของโคเอามาทำความสะอาดโดยการกำจัดขนกำจัดพวกไขมันออกให้หมดนะคะเสร็จแล้วเราก็นำมาต้มจากนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นโดยมีความกว้างหนึ่งเซนติเมตรความยาวห้าเซนติเมตรแล้วก็ความหนาหนึ่งเซนติเมตรจากนั้นเราเอาไปอบอุณหภูมิเจ็ดสิบองศาเซลเซียสประมาณ สองถึงสาม วันเพื่อให้หนังแห้งสนิทค่ะเมื่อเราได้หนังวัวที่แห้งสนิทแล้วเรานำมาทอดที่ไฟกลางจากนั้นเราก็นำมาใส่เครื่องสะบัดน้ำมันสิบนาทีแล้วก็นำมาผสมกับเครื่องปรุงเราจะมีอยู่สามสูตรของแคบวัวก็คือจะเป็นรสดั้งเดิมรสต้มยำแล้วก็รสหม่าล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสมรภูผาศรี ตำแหน่งฝ่ายประสานงานด้านการตลาดของสหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์กรปกลางโพนยางคำจำกัด สหกรณ์โพนยางคำนะคะได้ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ด้วยโครงการส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและพัฒนาแหล่งอาหารในภูมิภาคของจังหวัดสกลนครและในแถบภาคอีสานนะคะ ตอนนี้ก็ สี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการผลิตและจำหน่ายเนื้อโคขุนแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ในส่วนของสายพันธุ์ที่เราใช้ก็จะมีสายพันธุ์หลักก็คือสายพันธุ์ชาโรเล่ ลิมูซีน หรือลิมูซ่า แล้วก็ซีเมนตัน สามสายพันธุ์หลักนี้นะคะ ในส่วนของเนื้อตอนนี้ภาวะของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อขายภายในประเทศประสบปัญหาว่าชิ้นส่วนของของเนื้อโพนยางคำเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงตลาดที่โลซีซั่นนะคะ แล้วอีกภาวะหนึ่งก็คือภาวะในเรื่องของการแข่งขันทางด้านราคา ซึ่งเนื้อนำเข้าจากต่างประเทศมีราคาต่ำกว่าที่สหกรณ์ผลิตนะคะ แล้วก็ด้วยความนิยมของคนในประเทศมองว่าเนื้อจากต่างประเทศคุณภาพดีกว่า ก็เลยทำให้สต็อกเนื้อที่มีอยู่ก็ฟูขึ้นนะคะ ก็เลยต้องนำมาแปรรูปในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เราจะมีการพัฒนานะคะ ก็จะมีสาม Product ก็คือแคบวัวนะคะ แคบวัวซึ่งทำมาจากหนังวัว แล้วก็มีเนื้อทุบนะคะ เป็นชิ้นส่วนรองนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเนื้อยอสหกรณ์พลยังคำนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์จากสถาบันการศึกษาก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่จะมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือเนื้อจากสหกรณ์พลยังคำมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น